คำถามนะครับ ในเบอร์เกอร์คิงวอปเปอร์เนี่ย มีจำนวนแคลอรี่กี่แคลครับ
อะไรอะไร
โอ้ เยอะนะ
อะไรคือเบอร์เกอร์คิงวอปเปอร์
อ๋อ
คำนวณคำนวณเลยตอนนี้
โอ้
โอ้โห
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงเรา
มีมีใครต้องการไว้บอร์ดไหมครับ
ก็มีคนคำนวณ
สิบนะฮะ
เขียนเลข
ตอนแรกเราลังเลเลขเจ็ด
การการเขียนเลข
อ่ะ
เจ็ด
เจ็ด
กับเจ็ด
คิดว่าใคร
อันอันนี้อะไรเก้า
ใครใกล้เคียงที่สุดโดยไม่เกินครับ
เจ็ดเจ็ดร้อยแปดสิบ
คิดว่าใครใกล้เคียงที่สุดโดยไม่เกินฮะ โอ้โหสีเหลืองนี่เขามั่นใจตัวเองสุด
เราก็ต้องมั่นใจไว้
search เหรอ
ๆมาตั้งแต่ต้น มาแต่ต้นเกม
ไม่ไว้ใจเลยเนี่ยไม่ไว้ใจ
ห้าม search นะ
เนี่ยเราชอบเสี่ยงเนี้ย
เลยใช่ไหม ตอบนานนะ
มาตั้งแต่ต้นเกม
ไม่ไว้ใจ
เรา
นะฮะ
เอิร์ธมากเลย
ชอบกราฟ เออ เรากระจายความเสี่ยง
ไม่มีใครมาลงกับเราเลยอะอยู่ระหว่างพี่แมวกับเราเออไม่มีใครมาลงกับหกร้อย
โอ้โหโหดจริง ๆนะฮะ เบอร์เกอร์คิงคิงวอปเปอร์นะฮะ
ใจหนัก
มีจำนวนแคลอรี่ทั้งหมด
ต่างมันยาว
670 นะฮะ งั้นสีชมพูถูก นี่เพราะเราใกล้เคียงที่สุดโดยไม่เกินนะฮะ
จริงๆไป